สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นนอยวันที่ 24 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 23 กันเนาะจ้ะ กาชาดเพิ่นออก 128 กับ 57 ของแม่มิลาบ่เข้ากาชาดเด้อจ้ะเด้อ เฉพาะจิต 105 กับ 86 05 ตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นจ้ะ 86 ของปกติสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ไปได้ทุกนอยเข้า 86 เด้อจ้ะเด้อ เข้าตรงหลักพร้อมหลักสิบหลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะ พิเศษ 553 25 5325 ของแม่มิลาบ่เข้าพิเศษเด้อจ้ะเด้อ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้พี่น้องจะได้ตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อนี่ พี่น้องไทยกรุงเทพฯก็สิจัดได้สามตัวอยู่เนาะ ตรงนี้เนาะ นี่ เพิ่นออก 53 ว่าซั่น ตรงนี้ของพิเศษตรงน้อย และของ VIP 90 ก็ตรงน้อยเด้อจ้ะเด้อ ของ 90 ของ VIP นี่ก็เข้าตรงแบบนี้ ของปกติสูตรคำนวณบนเพิ่นออก 42 ของแม่มิลาเป็น 24 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้นี่ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจออันนี้ พี่น้องก็สิได้ตรงน้อยจะบ่เสียเงินหลายเนาะจ้ะเนาะ 53 25 ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ปกติ 720 กับ 42 42 ของแม่มิลาเป็น 24 ตรงนี้ 20 บ่มีเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เลขเข้าหน่อยคู่ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะพี่น้อง VIP 590 กับ 60 ของแม่มิลาเป็น 06 จ้ะ เก้ากับอยู่หลักเดียวกัน เขาวิ่งรูดที่ 9 ที่ 8 นะจ๊ะเด้อ เพิ่นออก 86 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 86 ตรงนี้ เขาวิ่งรูดที่ 8 เขาวิ่งรูดที่ 9 เพิ่นออก 90 จ้ะ พี่น้องตาดีกันแน่มึงนะจ๊ะเด้อ แม่มิลาแนมบ่เห็นบ่ปานใด จุดนี้เขาปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้พี่น้องเขาทุกมื้อ เอา 86 ตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะจิต อันนี้ 2442 ไปเข้าอยู่ปกติเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณบนออกล่างเพิ่นนี่ นี่สูตรคำนวณบนออกล่าง ห้ำลุ้นต่อของวันที่ 24 กันจ้า ไปได้ซีเนาะ อยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาดได้จ้ะเด้อ ไปกาชาดเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบได้ 2 ได้ 6 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 8 ได้ 7 ได้ 9 แม่มิลาจับคู่จ้ะ 28 2 27 67 ตัวนี้ตัวมัก พี่น้องบ่มาหลายมื้อแล้วนี่ 69 จัดเบิ่งกันนะ 69 กับ 67 นี่คือมักแฮงแต่แม่มิลานะ เอาวิ่งรูดกันจ้ะ จะลืมเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดอยู่ที่ 2 กับ 8 กับ 6 กับ 7 วิ่งรูดได้สี่ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้แบบนี้ แม่มิลาจัดไว้ 2 กับ 8 แคปหน้าจอตรงนี้จ้าไปน้อยต่อน้อยจะบ่เปลียงเงินเนาะจ้ะเนาะ ปกติ อยากไปที่น้อยหาน้อยก็ไปได้จ้ะพี่น้องตรงนี้บ่พลาดดอก สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ล่ะ เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่เนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP แคปหน้าจอไปรุ่นน้อยต่อน้อยนะจ้ะเด้อปกติได้2ได้4ได้6เป็นหลักสิบได้2ได้4ได้6เป็นหลักสิบตรงนี้นะจ้ะเด้อ หลักหน่วยได้6 7 8 6 7 8เป็นหลักหน่วยจับคู่ได้9คู่จ้ะหลักสิบหลักหน่วย อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนแถมไปไว้รุ่นจ้ะหลักสิบได้2ได้8ได้9ได้2ถ้าตรงนี้เป็น2ตรงนี้จะเป็น8เป็น9หลักหน่วย1 2 3 1 2 3เป็นหลักหน่วยเอาตัวเบิ้ลจ้ะพี่น้องพี่น้องตาดีกันแนมหาจะ55จากเฉพาะจิต55จากเฉพาะจิตตรงนี้7 7 8 8จากพิเศษ7 7 8 8ไปได้ทุกน้อยจ้ะ จาก7 7 8 8แล้วก็6 6บ่ให้เสียบ่ให้ซื้อเด้อจ้ะเด้อรุ่นเบิ่งจะมาบ่เนาะจ้ะเนาะ66จากตรงนี้จ้ะจากปกติตรงนี้คือ66ตรงนี้22จากตรงนี้นี่22เอา ศูนย์ที่มาหลักสิบบ่พี่น้องเลขบ่เบิ้ลกับศูนย์ก็จะบ่มาหลักสิบดอกติเนาะแม่มลาก็บ่ได้จัดศูนย์ให้ที่แรกเอาเลขศูนย์มาไว้ตรงนี้อยู่ ศูนย์บ่ชนน่ะจ้ะก็เลยบ่เอาลง ศูนย์บ่ได้ชนหลาย บ่เอาลงให้พี่น้องเอา6ลงมา6ชนหลาย7ชนหลาย8กับ2ชนหลายบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เอารุ่นเบิ่งนะจ้ะเนาะ ประมาณนี้จ้าขอเฮงปังๆไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า